หลวงพ่อยังสูบบุหรี่วันหนึ่งหลายมวนได้ยินว่าเขากำลังรณรงค์ให้พระในวัดเนี่ยเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วจะทำยังไงครับ
ไม่ยากหรอกไอ้นายแก้ง่ายๆนิดเดียว
ทำไมครับ ที่จริงหลวงพ่อพูดอย่างนี้มานานแล้วว่าหลวงพ่อไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีอภินิหารอะไรหรอกแต่ว่ายิ่งพูดคนก็ยิ่งมามากบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยถ่อมตัวไม่ไม่บอกความจริงเขายิ่งมาหากันใหญ่
อืมไม่ ใช่ <laughs> โอ้ยจักใจกูว่าไงเหรอกูก็ไม่มีอะไรนะมึงเอ้ย
ครับ
ครับ
กูก็อยู่อย่างพระ ทั่วๆไปนั่นแหละ
ครับ
แสดงว่าเขาไม่เชื่อหลวงพ่อที่บอกว่าหลวงพ่อไม่มีอภินิหารไม่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านคิดว่าหลวงพ่อ จริงๆแล้วมีแต่ว่า พูดถ่อมตัว ฉะนั้นก็ยิ่งพากันมามากขึ้นทุกวันนี้จำนวนคนที่มา หลวงพ่อครับห้าปีก่อนกับปีนี้นี่มากขึ้น
เฮ้ยทุกวันนี่มึงเอ้ย ถ้าไม่เหนื่อยนะ ถ้าไม่เหนื่อยไม่ง่วงนอนนี่
ครับ
กลางคืนก็ไม่ต้องพักก็ได้
ครับ
คือจะเคาะได้ทั้งคืนเลย
กลางวันไม่ต้อง พักก็ได้ถ้าไม่เหนื่อย
ครับ
ตลอดวันตลอดคืนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ครับ
ลุก ตื่นขึ้นลุก ก็ได้ยินเสียงคนเกลี้ยวเกลี้ยวเกลี้ยวบนวัด
วันที่มากที่สุดมาเต็มที่สุดกี่คนครับ
กูก็ไม่เคยนับสักที
เป็นแสน
ไปบางวันก็
ครับ
เป็นแสนถ้ามากันเต็ม
ครับ ครับ หลวงพ่อยังสูบบุหรี่วันหนึ่งหลายมวนได้ยินว่าเขากำลังรณรงค์ให้พระในวัดเนี่ยเป็นเขตปลอดบุหรี่แล้วจะทำยังไงครับ
ไม่ยากหรอกไอ้นายแก้ง่ายๆนิดเดียว
ทำไมครับ
โรงงาน ภายในแผ่นดินไทยนี่ ยุบหายไปเลย
โรงงานบุหรี่
อืม
ครับ
พังเลยทีเดียว เอ้าถ้าบุรีถ้า อยากได้เงินพัฒนาประเทศชาติก็ไม่ยาก
ครับ
ใครจะสูบ ต้อง มีบัตร สูบบุหรี่
ครับ
ติดตัวไป
ไม่บัตรสูบ
ถ้า มีบัตร คิดแล้ว เสียภาษีการสูบยาวันละห้าร้อยเอาลองดูใครมันจะถูก
ครับ
วันละห้าร้อยห้าร้อยทุกวันนี่เอา
ครับ
เรามีภาษีสูบอยู่ในกระเป๋าเราเราก็ไปไหนเราก็สูบได้
ครับ
ครับ
นี่มันเป็นแต่เขียนรูปเสือให้หัวกลัวนะมันไม่เอาจริงนะ
อืม ครับ
ครับ
เอาให้จริงเถอะนะกูจะได้ช่วยชาติมากๆเลย
ครับ
อีกอย่าง